รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการยกระดับมาตรฐานสถานศึกษา ด้านการส่งเสริมพัฒนาการในเด็กปฐมวัย ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการยกระดับมาตรฐานสถานศึกษา ด้านการส่งเสริมพัฒนาการในเด็กปฐมวัย เทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมบันทึกเทปรายการพิเศษ ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภค ในช่วงฤดูแล้ง รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการอบรม การใช้งานห้องเรียนดนตรีอัจฉริยะ ของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง 2นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมพบปะแกนนำส่งเสริมสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตอง นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุมการจัดงานภูเก็ตไพรด์วีค 2024 วันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่โรงแรมดีวาน่าพลาซ่าภูเก็ตป่าตอง นายวีรศักดิ์ขมิ้นทอง รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการยกระดับมาตรฐานสถานศึกษา ด้านการส่งเสริมพัฒนาการในเด็กปฐมวัย โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง คณะครู และผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง 1 ร่วมพิธีเปิดและร่วมโครงการ สำหรับโครงการดังกล่าว จัดขึ้นโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อเรียนรู้ทำความเข้าใจ พัฒนาการของเด็กในระดับประถมวัย เพื่อสามารถนำความรู้ที่ได้ไปส่งเสริมบุตรหลาน ให้เป็นเด็กที่เจริญเติบโตอย่างสมส่วน มีพัฒนาการที่สมวัย และมีความฉลาดทางอารมณ์ โดยได้รับเกียรติจากนางสาวจุฑามาศคุ้มบ้าน Mother and Child Development Advisor จากโรงพยาบาลกรุงเทพ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ พัฒนาการในเด็กปฐมวัย
ในวันนี้ทุกท่าน กับผมในนามคณะกรรมการ กับผมในนามคณะผู้จัดทำโครงการ ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมโครงการ ยกระดับมาตรฐานการศึกษาด้านการส่งเสริมพัฒนาการในเด็กปฐมวัย
วันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่โรงแรมดีวาน่าพลาซ่าภูเก็ตป่าตอง นายวีรสิทธิ์สมบัติ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการยกระดับมาตรฐานสถานศึกษา ด้านการส่งเสริมพัฒนาการในเด็กปฐมวัย โดยมีนายสุภชาติกิจดำเนิน รองประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง คณะครู และผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง 2 และคณะครู และผู้ปกครองนักเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองป่าตองร่วมพิธีเปิดและร่วมโครงการ สำหรับโครงการดังกล่าว จัดขึ้นโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อเรียนรู้ทำความเข้าใจ พัฒนาการของเด็กในระดับประถมวัย เพื่อสามารถนำความรู้ที่ได้ ไปส่งเสริมบุตรหลาน ให้เป็นเด็กที่เจริญเติบโตอย่างสมส่วน มีพัฒนาการที่สมวัย และมีความฉลาดทางอารมณ์ โดยได้รับเกียรติจากนางสาวจุฑามาศคุ้มบ้าน Mother and Child Development Advisor จากโรงพยาบาลกรุงเทพ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ พัฒนาการในเด็กปฐมวัย
ของเรา พร้อมด้วยท่านสทนะครับสท สุประชาติสท สิริพงศ์จิตดำเนินสท ธรรมนูญสมบัตินะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกสภาเทศบาลได้ร่วมกันนะครับผ่านงบประมาณมาให้กับพวกท่านทุกคนในวันนี้
วันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคม 2567 เวลา 11 นาฬิกา ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต นายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนางลลิตามณีศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมบันทึกเทปรายการพิเศษ ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย ในระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคและบริโภค และบริการรับเขียนคำร้องขอน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองป่าตองในช่วงฤดูแล้งนี้ โดยเทศบาลเมืองป่าตอง พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลเมืองป่าตอง ที่เป็นส่วนบุคคล มิใช่เชิงพาณิชย์ สำหรับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภค ซึ่งท่านสามารถยื่นคำร้องขอน้ำได้ที่ ศูนย์ประสานงานจัดการน้ำในช่วงภัยแล้ง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองป่าตอง ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองป่าตอง โทร 076342600 วันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง 2 นางลลิตามณีศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการอบรมการใช้งานห้องเรียนดนตรีอัจฉริยะ ของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง 2 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองป่าตอง และคณะครูโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง 2 ร่วมพิธีเปิดและร่วมอบรม สำหรับการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดการศึกษาในระดับประถมวัย ให้มีเนื้อหาสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาระดับประถมวัย ตลอดจนให้เด็กๆได้มีโอกาสเรียนดนตรี สามารถเรียนรู้ภาษาดนตรี หรือโน้ตสากล เพื่อพัฒนาการที่ดี และสามารถนำทักษะที่ได้ ไปพัฒนาต่อยอดในการศึกษาด้านอื่นๆต่อไป วันพุธที่ 15 พฤษภาคม 2567 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิ์กรณี นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมประชุมพบปะแกนนำส่งเสริมสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อพูดคุยและวางแนวทางการทำงานร่วมกัน รวมไปถึงการทำกิจกรรมของแกนนำส่งเสริมสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตอง ตลอดปีงบประมาณพ.ศ. 2567
เราไม่ได้พบกันนานเลยนะครับ ตอนนี้ผอ.ก็ได้ มาทำหน้าที่เต็มที่แล้วตอนนี้ได้ศึกษาดูงานต่างๆของพวกเรานะครับ ในส่วนนโยบายที่จะได้ทำต่อไปเนี่ย เมื่อที่ผอ.ได้แถลงว่า เอากับผมขึ้นไปรัฐสภา ไปของบประมาณ
วันพฤหัสบดีที่ 16 พฤษภาคม 2567 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิกรณี นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุมการจัดงานภูเก็ต Pride Week 2024 โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ผู้ประกอบการในพื้นที่ตำบลป่าตอง หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน เข้าร่วมการประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อร่วมกันหารือ เกี่ยวกับรายละเอียดและรูปแบบการจัดงานภูเก็ต Pride Week 2024 ซึ่งประกอบด้วย การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ณ ลานบางลา รูปแบบพิธีเปิด และ Paradise Pride Street Party ขบวนพาเหรด และการประกวด Miss Queen Andaman Power 2024 ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 2-9 มิถุนายน 2567 นี้
ตลอดแต่ซึ่งแต่ก่อนมันมาในเรื่องของการเป็น festival นะคะต้องบอกว่าไม่ได้พูดคำว่า Pride ในที่นี้หลายท่านอาจจะงงว่า Pride คืออะไรต้องขอเท้าความไปว่าการ